พี่ทนายขอสรุปให้นิดนึงนะโอเค
วันนี้ไต่สวนพยานของอัยการโจทก์ผู้ร้อง คือ รองผู้กำกับการสอบสวน ของสน.ชนะสงคราม พันตำรวจโทโชคอำนวยนะครับ ก็ สื่อไต่สวนมาปากเดียวนี่แหละแต่เช้าบ่ายเลย ได้ข้อสรุปอย่างนี้ฮะว่า เขามาขอถอนการประกันตัวของ ลุงไม้แล้วก็เอมมี่เนี่ย จากการชุมนุมที่วันที่ 24 มิถุนายน 2564 ที่จัดงานวัน 24 มิถุนา ที่สกายวอล์กชั้น 2 โดยในคำร้องขอว่า เนื่องจากทั้ง 3 คนผิดเงื่อนไขไปกระทำการ ทำให้เสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และไปชุมนุมที่อาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวาย ทางไต่สวน คือข้อเท็จจริงที่เขาตอบเราก็คือว่า ไม่ได้มีการพูดเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่เป็นการวิจารณ์ การจัดสรรเรื่องวัคซีนโควิดของรัฐบาลประยุทธ์ แล้วก็ไม่มีเหตุจะวุ่นวายอะไร มีการชุมนุมก็ มีการตั้งข้อกล่าวหาก็เป็นคดีแค่สน.ปทุมวันก็ตั้งข้อกล่าวหาว่าผิดพรกฉุกเฉิน ซึ่งปัจจุบันคดีที่ ผิดพรกฉุกเฉินในคดีนั้นเนี่ย เขาก็รับว่า ยังไม่ได้มีการส่งสำนวนให้อัยการสำนวนยังอยู่ที่พนักงานสอบสวนสน.ปทุมวัน เราก็แถลงว่าเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ผิดเงื่อนไข แล้วก็ไม่เป็นเหตุที่ ตำรวจจะมายื่นเรื่องผ่านอัยการขอถอนประกันขอถอนการประกันตัวของเราทั้ง3คนนะพอดีวันนี้คุณเอมมี่ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลไม่ได้มาแต่ทนายเอมมี่ก็ยืนยันว่าให้ไต่สวนไปก็ได้ครับ ทั้ง3คนก็ยืนยันว่าไม่ได้ผิดเงื่อนไข ศาลเพิ่งจบการพิจารณาเมื่อกี้นี้แล้วก็ นัดฟังคำสั่งวันที่ 22 วันจันทร์เนี้ย เวลา บ่ายโมงครึ่ง ว่า จะมีคำสั่งเพิกถอนการประกันตัวตามที่อัยการโจทก์ขอไหมของ3คนนี้ครับ เพราะตอนนี้คนที่ถูกถอนประกัน แล้วไม่ได้ถูกขังจริงๆก็คือเอมมี่คนเดียวแหละ เพราะทั้งลุงทั้งไม้ก็มาในชุดนักโทษก็ถูกขังอยู่แล้วล่ะครับ
ได้สอบถามพูดคุยกับรุ้งกับไมค์ไหมฮะว่า
ก็ ได้คุย ตอนนี้ก็ถ้าถามว่าจิตใจก็ดีเขาก็เข้าใจเพียงแต่เขาวันนี้เมื่อตอนเช้าอาจารย์ ของคณะสังคมวิทยาก็เอาเอกสารเกี่ยวกับเรื่องการสอบมาให้ ทุกคนก็ ไม่ได้ซีเรียสนะผมดูว่าสุขภาพจิตค่อนข้างดี
รุ้งยังร่าเริงดีไหมครับสภาพจิตใจ
ยังร่าเริงดีครับ วันนี้ก็ได้รับศาลอาญาก็แจ้งให้ทราบว่าศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยามี การฟ้อง อัยการฟ้องที่ศาลอยุธยาไม้กับ ไม้เพนกวิน ไม้เพนกวินแล้วก็ลุง เป็นคดี112อีกคดีนึง ซึ่งเราเพิ่งรู้เมื่อกี้นี้เพราะเขาแจ้งผ่านศาลอาญา มาในสำนวนครับ
นี้จากกรณีการกระทำพฤติกรรมในเรื่องใดคะที่แจ้งเพิ่มเติม
ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยเพราะว่าจะมีการแจ้ง เป็นคำฟ้องเลยนะมาตรา 102คงเป็นการปราศัยอะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหมายเขาไม่ได้ส่งให้ตัวเราเขาส่งผ่านศาลนี่เพิ่งรับสำเนามาจากศาลเมื่อกี้นี่
ค่ะแต่ยังไม่ทราบพฤติการ
ครับครับ
ว่า
แต่ว่าเป็นศาลทางอยุธยา
ครับครับ
วันนี้ครับทนาย มีการ อย่างศาลแจ้งตั้งแต่เช้าให้คนสนใจเข้าฟังได้50คนแล้วเหมือนว่าไม่ได้เก็บโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับเป็นอย่างนี้มันสะท้อนอะไรยังไงไหมครับหรือว่าเป็นบรรยากาศ ที่โอเคไหมหรือแตกต่างจากก่อนไหม
คือมันก็ปกตินะเพราะว่าโดยปกติแล้วเราเวลาเราเข้าห้องพิจารณาคดีทั่วๆไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นคดีอาญาอุกฉกรรจ์แค่ไหนเขาก็ไม่ได้เก็บโทรศัพท์อยู่แล้ว เพียงแต่เขาห้ามถ่ายภาพ การห้ามถ่ายภาพในห้องพิจารณาคดีเนี่ยมันเป็นหลักประกันให้กับจำเลยเท่านั้นเอง เพราะว่าจำเลย ในสากลหลักสากลก็คือเขาไม่เปิดเผยหรอกว่า จำเลยถูกพิจารณาคดีเพราะเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ อันนี้ผมถือว่าเป็นเกณฑ์ปกติแต่ที่เคยเข้มงวดเก็บนู่นเก็บนี่ห้ามจดเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ อันนี้เราแสดงว่าเราเข้าสู่สถานการณ์ปกติ ครับ
แต่ว่าอนาคตก็ชาวบ้านที่สนใจอะไรที่อยากฟังก็อาจจะมีแนวโน้มได้เข้าฟัง 30-40 คนประมาณนี้นะครับ
คือผมว่าถ้ากันว่ากันเป็นเรื่องจริงจังเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องซีเรียสก็คือว่าต้องเปิดโอกาสให้ผู้คนสนใจมาฟัง เป็นการพิจารณาคดีโดยเปิดเผย ซึ่งถ้าหากประชาชนสนใจ ศาลก็ต้องจัดที่ทางให้นะเพราะว่า หลักประกันแห่งความยุติธรรมในคดีอาญาคือการพิจารณาคดีที่เปิดเผยเท่านั้นเอง เพราะว่าเวลาคุณออกข่าวไปจับเขาเนี่ย ว่าเขาไปปล้นไปฆ่าหรือเขา ผิด112เนี่ยคุณลงข่าวไปแล้ว คุณแถลงข่าวกันโครมโครม เขาเสียชื่อเสียงเพราะในการพิจารณาคดีต้องเปิดเผยเพื่อเอาข้อเท็จจริงมาว่าข้อกล่าวหาของคุณมันมีหลักการยังไง การพิจารณาคดีที่เปิดเผยก็ทำให้องค์กรตุลาการได้รับความเชื่อถือ เพราะว่าการเปิดแบบ เปิดเผยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกคนเนี่ยพวกเราได้รับความยุติธรรม แล้วผมคิดว่าถ้าในอนาคตมีคนสนใจคดี112มากเนี่ย ก็คงต้องเปิดห้องพิจารณาเป็นพิเศษชั้นหนึ่งแล้วก็ถ่ายทอดให้คนฟังเพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องสถาบัน ซึ่ง เป็นที่เคารพนับถือของคนไทยแล้วก็เป็นเรื่องที่คนไทยจะต้องช่วยกันดูแลว่าไอ้ความหมายปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ของเด็กๆมันแปลว่าอะไร
จาก ฟังคำเบิกความของเจ้าที่ตำรวจ ว่าจะไม่ถูกถอนประกันอะไร
โดยส่วนตัวผมพูดอย่างนี้ดีกว่าไอ้เรื่องการพยานกับการถอนประกันมันเป็นคนละเรื่องกัน คือในความเห็นของผมเนี่ยพยานของที่ตำรวจ พันตำรวจโทโชคอำนวยมาให้การเนี่ย มันไม่มีอะไรที่พาดพิงถึงการ ละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์เลย บางคนอย่างอามี่เนี่ยเขาก็เบิกความว่าอามี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เลยมาเล่นดนตรีอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าถามหลักฐานผมก็มั่นใจแต่ว่าการสั่ง ของศาลอาญาจะสั่งยังไงเนี่ยมันเป็นดุลพินิจของศาลซึ่งเรา ก็โต้แย้งหลายเรื่องมาตลอดนะในเรื่องการประกันตัวเพราะฉะนั้นผมคงไม่ไปล่วงละเมิดให้ออกไปก่อนว่าผมเห็นอย่างนี้แต่ถ้าถามว่ามั่นใจในพยานหลักฐานผมว่ามันไม่ถึงหรอก คือถ้าเขาเปิดคราวหน้าเนี่ยอยากให้ผู้สื่อข่าวไปฟังเพราะเขาคงให้ฟัง ครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ